สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมาใส่ปุ๋ยบัวกันนะคะ ปุ๋ยบัวก็มีลักษณะเป็นกลมๆเม็ดๆ แต่วันนี้เราใส่จะใส่แบบนี้นะคะ แบบเป็นเม็ดเล็กๆ ใส่ยังไงให้มีคุณภาพ จริงๆแล้วปุ๋ยแบบนี้เราก็สามารถใส่ได้นะคะ เพราะว่าบางครั้งปุ๋ยบัวจริงๆแล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญบางครั้งเราหาซื้อยาก ถ้าอยู่ในเมืองเราก็หาซื้อง่ายนะคะ บางทีเราอยู่ชนบทก็หาซื้อยาก เราก็สามารถมีวิธีการใช้ที่คล้ายคลึงกันนะคะ ถึงอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่ามีความคล้ายแล้วก็เราสามารถใส่เจริญงอกงามได้ดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาอุปกรณ์ในการใส่บัวเราก่อนนะคะอันนี้ก็คือใบตองแห้งนะคะ ที่เราจะใช้วิธีการใส่ปุ๋ยเม็ดแบบนี้นะคะ เราก็ถ้ามีใบตองแห้งหรือมีเศษผ้าเราก็จะใช้เศษผ้านะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้นำเศษผ้ามาเราก็ใช้ใบตองแทนนะคะ วิธีการก็คือใส่แบบนี้นะคะ ใบตองเมื่ออยู่ในน้ำจะทำให้น้ำไม่น้ำไม่เน่าเสียนะคะ ถ้าขาดแล้วก็ฉีกออกนะคะ ทำ ทำการโค้งแบบนี้ นำใบตองฉีกแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งแบบนี้ แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยลงไป วันนี้เราก็จะใส่ปุ๋ยเร่งดอกใส่ไปประมาณสักยี่สิบเม็ดนะคะ ไม่มาก เสร็จแล้วเราก็โค้ง เวลาเราจิ้มลงไปนะคะ เราก็จะใช้นิ้วโป้งเรานะคะ หมุนอย่างนี้แล้วก็จิ้มลงไปในกระถาง ช่วงที่ว่างๆ เหมือนเป็นการดำนาข้าวนะคะนี่ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ เมื่อเราดำลงไปปุ๋ยของเขาก็จะห่อนะคะ เป็นรูปกลมๆอยู่ใต้น้ำ อันนี้ก็จะปักอยู่ใต้น้ำนะคะ เวลาละลายเขาก็จะละลายช้านะคะ ก็สามารถอยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือน ก็เป็นการชะลอการใช้ปุ๋ยที่แรงนะคะ เพราะว่าบางครั้งเราใส่แบบเป็นเม็ดไปเลย บัวเราก็อาจจะช็อกปุ๋ยได้นะคะ แต่การใช้วิธีนี้ก็เป็นการที่ซึมไปเรื่อยๆนะคะ ไม่เป็นการที่ทำให้บัวเราช็อก ก็เป็นวิธีที่เราชอบใช้นะคะ แล้วก็ได้ผลดีมากค่ะ ยังไงท่านผู้ชมลองนำไปใช้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ